มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่ต้องง้อร่างทรง คอหวยมากลางดึกทำพิธีขอเลขแม่ตะเคียนเอง ฮือฮาหยดน้ำตาเทียนค่ะ กลางดึกวันที่ 30 พฤษภาคม 64 ที่ศาลตะเคียนแม่ย่าโอรส แม่พันพิไล แม่เพชรพิกุล และกุมารจุกแดงทอง บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เทศบาลตำบลกบิน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ชาวบ้านได้เดินทางมาขอเลขเด็ดเอาไว้เสี่ยงโชค โดยไม่มีร่างทรงมาดำเนินการแต่อย่างใดนะคะ จากนั้นได้ทำพิธีขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียน โดยมีเครื่องเซ่นไหว้นะคะ เช่นน้ำเขียวน้ำแดงแล้วก็น้ำดื่มบริสุทธิ์ จากนั้นทำพิธีอัญเชิญหยดน้ำตาเทียนที่จัดเตรียมเอาไว้ มีขันน้ำมนต์พร้อมเทียนสีแดงวางพาดอยู่ ก่อนที่จะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แม่ตะเคียนทั้งหมดนะคะ ขณะกำลังทำพิธีขอเลขนะคะ คอหวยได้จุดธูป9ดอกเพื่อขอโชค จากนั้นได้จุดเทียนที่ขันน้ำมนต์ที่วางเอาไว้ตรงหน้าต้นตะเคียน พร้อมทั้งดับไฟที่ส่องสว่าง น้ำตาเทียนได้หยดลงไปในขันน้ำนะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะนำขันมาดูตัวเลขว่านางตะเคียนให้เลขอะไรบ้าง จากนั้นนะคะที่ขันน้ำมนต์นำขึ้นมาพบว่ามีตัวเลขปรากฏก็สร้างความฮือฮาเชื่อว่าแม่ตะเคียนคงจะให้โชคลาภงวดนี้ค่ะ ส่วนคอหวยที่มีหญิงสาวท้องแก่รวมอยู่ด้วยนะคะ เชื่อกันว่าดูสีตาได้ดูตัวเลขในขันน้ำมนต์นะคะ เห็นเป็นเลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 7 ค่ะ เมื่อนำตัวเลขมารวมกันก็คือ 567 หรือว่า 756 จากนั้นนะคะ สิ่งที่น่าอัศจรรย์หลังจากที่ทำพิธีเสร็จเรียบร้อย ได้นำกล้องวงจรปิดที่ตั้งเอาไว้บริเวณขันน้ำมนต์มาเปิดดูภาพ แต่ไม่พบภาพบันทึกภาพที่หยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำนะคะ มีแต่เสียงเท่านั้นค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ